ภารกิจในวันนี้นะครับเราจะให้ทุกคนพูดได้แค่ประโยคเดียวอย่างไม่ไม่ไม่ใช่ใช่ใช่ไม่บอกไม่ว่าจะใครจะคุยกับเราหรือว่าอะไรยังไงก็ช่างให้เราตอบแค่ว่า
ไม่ไม่ไม่
ใช่ใช่ใช่
ไม่บอก
ขอตัวอย่างนี้เป็นยังไง
รับอะไรดีคะคุณลูกค้า
ไม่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 
อ๋อเอาแบบนี้หนึ่งแก้วใช่ไหมคะ
ไม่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 
ชีวิตมันก็จะเริ่มยาก
ไม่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 
ใช่ใช่ใช่
สั่นก่อน ไม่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 
ใช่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  ใช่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  ใช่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  ใช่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  ใช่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  ใช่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  ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
ไม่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 
ใช่ใช่ใช่
ไม่
ใช่
ไม่
ใช่
ไม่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 
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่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 
ใช่ สวยไหม
ไม่บอกไม่บอก
ไม่สวยเหรอ
ไม่บอก ไม่บอก
เอารองเท้าจอดไว้ตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวไปเล่นน้ำเดินครึ่งตัว
ครึ่งตัวเหรอ ครึ่งตัวเหรอ ไม่
ใช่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 
ไม่ไม่
เออใช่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 
ใช่กับไม่นี่ไม่ใช่
ใช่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 
ไม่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 
ใช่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 
ไม่ไม่ไม่
ใช่
ไม่ไม่
ไม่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 
ใช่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 
ใช่ใช่
ใช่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 
ไม่ไม่ไม่
ใช่ใช่ใช่
นับสามนะครับ ไม่ ไม่ ไม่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 
ใช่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 
Perfect.
ใช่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  ใช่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 
ไม่
ใช่
ไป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 
ใช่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 
ไม่
ใช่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 
ไม่ไม่ไม่
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
จะเอาอะไร
ใช่ใช่ใช่
ลูกเดียว
ใช่ใช่
ลูกเดียวลูกเดียวให้มันลูกเดียว เอาอะไร
ใช่ใช่
เอาจริงๆเท่าไหร่
ใช่
ลูกเดียวจริงๆนะ
ใช่
ลูกเดียวให้ไปเลยลูกเดียว
ใช่ ใช่
ลูกเดียว
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหมมันบอกว่าใช่ เนี่ยลูกเดียวจริงๆ
ใช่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 
อ๋ออันนี้
ใช่ใช่
มันแพงไปใช่ไหม
ใช่ใช่
มันเยอะไปใช่ไหม
ใช่
เอาลูกเดียวใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เออลูกเดียว
ใช่
Every night in my dreams.
ใช่ป่ะ
ใช่
ลูกเดียวใช่ป่ะ
ใช่
เห็นไหม ใช่ไหมคุณป้าได้ค่ะได้
ใช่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 
ใช่เอากล่องใหญ่
ใช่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 
เอาครึ่งเดียว
ใช่ใช่ใช่
เอาครึ่งเดียว
เอาซึ้งหนึ่งหรือเปล่า
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่บอก
คืออะไรคืออะไรคืออะไร
ไม่บอก ฝากมาค่ะ ไม่บอกค่ะไม่บอก ไม่บอกค่ะคุณป้า ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ
ใช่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  ใช่
แล้วไปตีเขา
ใช่ใช่ ใช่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 
ไม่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 
ใช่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 
ใช่น่ารัก
君の虜になってしまえばきっと
ใช่ใช่ ไม่ไม่
เดี๋ยวให้เราชิมลูกชิ้นก่อน
ใช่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 
ไม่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 
ไม่บอก
ไม่ไม่ไม่หรอไม่ไม่แล้ว
ใช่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 
อร่อยหมูแท้หมู2%นอกนั้นแป้งหมดเลยก็แบบ
โลด
เจ้าเดียวใน
แต่หมูแท้จริงจริงแต่แท้ที่2%
เนี่ยที่เนี่ยคือหมูอันนี้คือแป้งใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่หรอ
ไม่เลย
ไม่หรอไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอานั่นของเขานี่
ไม่ใช่ของเธอ อีมั่ว
YouTube ช่องอะไรครับ
ไม่บอก
อุ้ย ใช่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  ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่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 
ไม่บอก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่บอก
ใช่ใช่ใช่
น่ารัก จับได้นะคะ ไม่ดุ
ไม่ดุกันง
คนหน้ายิ้มตลอดเลย
ไม่เหมือนบีเลย
โอ๊ยหน้าตาอารมณ์ดีผู้หญิงผู้ชายคะไม่บอกค่ะ
ใช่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 
โอ๊ยดูดีทำไมน่ารัก
เลย
ใช่ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
ถ้าหนูบอกหนูจะโดนตี
เจ็บเลย ตี
ใช่ ใช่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  ใช่ ใช่ใช่ ใช่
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 ใช่ใช่
ใช่ ใช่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  ใช่
ก็ยังงงอยู่ดี
ใช่
ใช่เหรอ ต้องทำนี้เหรอ
It's my life, it's now or never.
ชอบนวดหนักๆใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาหน้าตาอย่างเงี้ยมีความสุข
ใช่ ใช่
แรงอีกแรงอีก
ใช่ ใช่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 
พี่ผมก็ชิลมากไม่เจ็บเลยครับไม่เจ็บเลย
ใช่
ไม่ตีเขาทำไม
ใช่ ใช่ใช่
มีการทางสมองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ความสุข
แรงกว่านี้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
ใช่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 
ลงไม้ลงมือได้เต็มที่เลย
ใช่ใช่
ถ่ายแบบนี้เลยคะ
ใช่ ใช่
เลี้ยวมากเลยนะคะ
ใช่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 
ถ้าจะเลี้ยวขนาดนี้
ใช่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 
ค่ะ
ใช่
ใช่แล้ว
ใช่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 
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่
ไม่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  ไม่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 
ค่ะ
ไม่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  ไม่ไม่ไม่
ใช่ใช่ใช่ใใช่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 
ไม่
ไม่
ใช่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 
แล้ว
ใช่ใช่
ไม่ไม่
ใช่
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 ใช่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 
ใช่ก็ใช่
ใช่ใช่
ใช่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 
ใช่
ไม่ไม่ไม่
ใช่ใช่
ไม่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 
ใช่ใช่
ใช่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 
ใช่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 
ใช่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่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 
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
ไม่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 
กล้องเลยลูกเขากล้องเลยลูก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไม่ไม่
ใช่ใช่
ใช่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 
เหมาหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เหมาหมดเลยเนาะ
ใช่
จะเหมาทุกร้านเลยไม่ได้นะ
ใช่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 
ไม่บอก ไม่บอก
ถั่วดำ
ไม่บอก
ใช่
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ใช่ใช่ใช่
ไม่บอก
ใช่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 
ไม่บอก
ใช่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 
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไม่บอกไม่บอก
ไม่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 
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
ไม่ไม่ไม่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่
ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่
ใช่ใช่ใช่
ไม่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 
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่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 
ใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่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 
ใช่แล้ว
ใช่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 
ใช่กับไม่
ใช่
ใช่
เดี๋ยวกินหมาดูนะ
เล่นครับ
โอ้ฉี่ต่อหน้าเลยใช่
หยุดร้องลำน้องจะกลับเท่านั้น ถ้าบ้านสาวชอบเขาคงชอบกันทั่วพยายามปีนรั้วเขามาฟังทุกวัน
ใช่
บางคนก็ถืออีโตมาด้วย
ใช่
คงมาช่วยเคาะจังหวะมัน
ใช่
ดูรอบนี้ไม่มีเสียงโต ก็เลยทุ่มครบมาเป็นของกำนัน
ใช่
โดและมีโดและมีซอลลาดูข้อเวลา
ใช่
3 นาที
ใช่ใช่
ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี
ใช่
ตอนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งมีกันละกัน
ใช่